เจบี ปัญญานอน โอ้ อะเกี่ยวข้าวติแม่มื้อนี่ อ๋อ อ๋อมาหูแท้นี่แม่คนแม่ อาบน้ำแล้วปุยลุยอยู่พี่น้องเอ้ย หูทั้งสองคนนอนซะเด้อหล่ะเด้อ มาแต่เฮียนอันน้าออย เฮียนป้าออย เพิ่นนั่นขึ้นบ้านใหม่ อีหล่ามาสารคามมาขึ้นบ้านใหม่ ลุงนาด ก็เลย มานอนเฮียนยา มาเล่นน้ำยา คนยานอนกอกก้นกูดโจดอยู่พุ่น คนเจบีอยู่พุ่น ผู้หนึ่งนอนอยู่กับตา ว่ามันหลับหรอติผู้นี้ก็สิหลับแล้วค่อยว่า โอ้ยว้าย น่ะ อาบน้ำแล้ว ปุยลุยอยู่เนี่ย พี่พลอยขอดาวให้หน่อยได้ไหมอะ พี่พลอยขอดาวเป็นไหมลูก ขอดาว ขอดาวให้ยายแตนหน่อย วันนี้ยายแตนไปซื้อนมมาแล้ว4 ลัง ขอดาวให้ยายแตนหน่อยแพมเพิร์สซื้ออาทิตย์ละ2 อันพี่น้อง
ตีหมอนอย่างเนาะ เขาก็
ขอดาวให้หนูหน่อย ขอบคุณนะคะ
สรุปเนี่ยมัน สรุปเขาเหมือนเขาเจ้าได้มอบอย่างที่บอก เอาหมอนช่อดอกไม้ รูปสวยๆได้มอบบ่ล่ะ เอาสิเขาหูมันบ่
หลับตามิดมิดอยู่โอ้ย เบิ่งเขาเดี๋ยวพาเบิ่งผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งอยู่ใสเป็นบ่ เขาบ่บังดอกจ้า ผู้หนึ่งอยู่นี่ค่ะพี่น้อง ผู้หนึ่ง นอนอยู่กับตา ผู้หนึ่งนอนอยู่กับตา นี่น้องเพชรเด้นี่ เวลาบรรทมยาแล้ว คอมเมนต์ข่อยคือบ่ขึ้น โอ้ยจะบ่บังดอกจ้า ฮะ ไหนอะไรลูก อะไร อะไรคะ อะไรคนสวย โอ้พอดีเลยแอร์24ไม่หนาวเลย เดี๋ยวขอจะไปผู้หนึ่งขอดาวให้กันเด้อ ผู้นี้บ่ขอดาวเด้ ผู้นี้ต้องขอดาว ขอดาวให้ยายหน่อย
น้องเพชร
<laughs> ผู้นี้บอกจังไงก็บ่ขอ
เอ้ย
แต่ว่าผู้นั้นบ่แต่ว่าเห็นโทรศัพท์
ขอดาว
มื้อนึงเห็นโทรศัพท์ข่อยไล่อยู่สิล่ะขอดาว <laughs> บ่ได้บอกยากเลย
บอกแล้วสิว่าคุณนาทีของเราเดี๋ยวผู้นั้นบอเนี่ย
<laughs> ผู้นี้ขอดาววะนอนี่เนาะ ไทยๆขอดาวให้แน่จ้า เพื่อน พลอยขอดาวให้หน่อย พี่พลอยจ๋า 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 โอ้ยเนาะ พี่พลอยจ๋า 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 พี่พลอย พี่พลอยจ๋า เจ้าว่าลูกข่อยเก่งว่าพี่น้อง เมื่อวานนี่อยู่ซ้ำสูงเมื่อคืนนี่อยู่โรงพยาบาลราชพฤกษ์มื้อนี้อยู่สารคาม <laughs> มื้อนี้ร้อยเอ็ดค่ะ
เมื่อคืนอยู่ไหนคะ มือเนี่ยคะ
มื้อฮื้อก็สิกลับขอนแก่นค่ะ เป็นไหน
มือน่ะกำลังสารกรรมน้ำเนี้ย
มื้อนี้ว่าสิมื้อก็สิไปเรียกตั้งดิมื้ออื่นมื้อฮื้อแม่นบ่เรียกตั้งสวบ้านเจ้าเรียกบ่นี่
บอก
ที่บ้านบ่ค่อยเรียกโอ้สวหรืออบจก็เท่าอบจ วันที่3
ทันบ่เนาะ
ทันบ่เนาะ จ้า นั่นล่ะกลับมาพอดี
ว่าคิ้วร้องคิ้วร้องหลอกอีหลีเนาะ
เรียกตั้งอบจมี2เบอร์เบอร์1กับเบอร์2ขอนแก่น นะคะ ย่าเป็นเจ้าภาพไปเที่ยวสวนสัตว์อีกเถอะปะ
ขายของกัน
ย่าเขาว่าให้ย่างหรอกเขาให้ขี่รถเบิ้งดอกนี่ ย่าขายเขาก้อนพนละละ
มือแรกนี่ล่ะ
ค่าตั๋วเขา25,000 ค่าขนม20 บาท ค่าน้ำมัน
เขาเอาแต่ค่าขนมกับพ่อ
200ฮอดเขาสวนกวางแล้วล่ะเนาะ นี่ข่อยบ่เห็นคอมเมนต์เลยข่อยอ่านคอมเมนต์บ่ได้เด้บัดนี้ คอมเมนต์ข่อยไปไสเนาะนี่เนาะ โอ้มันบ่ขึ้นไหมบ่ มันบ่ขึ้นเลย โอ้ย พูดน่ะพูดน่ะโอ้ย โอ้ยตั้งใจเบิ่งคักแน่ พูดน่ะโอ้ยคนงามแน่ หอมแน่หอมแน่หอมแน่ อันพอวางสิล่ะ อิหยังก็ไผอัน ผู้ใดหลานตาว่าซั่น อัน เพชรยกมือ ผู้ใดหลานยายพะนะน้องพลอยอยู่ทางหลังมาเย้
แยกกันชัดเจนเลยสิ
แยกกัน แยกกัน โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ยมาแล้วไอ้ทิศข่อยมาแล้วโอ้ยมาหาโอ้ยมาหายายโอ้ย ค่อยๆไปแน่ลูกหล่ะ ค่อยๆโอ้ย
โอ้ก็บ่เอา
ค่อยๆไปแน่ลูก
ปล่อยไปนะลูก
ไปแห้งมาแห้งไหลแค่ซ้ำนี่หนึ่งก็จำเป็นต้องแลน ย่างเอามันก็ฮอด
หนูซินค่ะดิ
เนี่ยมันบุญแก่แล้วกลับ
หนูซินค่ะยาย
ไปแง่นี้เนาะ
อ๋อมันเป็นความคิดเห็นส่งมาพร้อมกับดาวอย่างน้อย200ดวงจะปรากฏที่นี่
เอามือฟัง
แสดงว่ายังไม่มีความคิดเห็นเหรอคะสองท่าน 2,283 ท่าน พี่น้องมันๆน้ำกันเด้อมื้อนี้
โอ้โหนะ
อันเว้าเป็ดแปดเป็ดแปดอยู่เหมิดมือแม่น้องเพชรแม่แต่น้องพลอยแม่แต่ว่าสิออกให้บ่ซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
กินยา
เป็นแต่เสียดายเนาะ บ่สมลอตเตอรี่5ลอตเตอรี่ออก88ก็บ่ได้เห็นลอตเตอรี่จักเที่ยได้นี่ ให้ว่า
กินแล้วก็ใจ
ไปมองบ่มีลอตเตอรี่มีหม่องเดียวอยู่เขาสวนกวางมื้อนั้นเด้ อีน้องพลอยจับให้365ตึ้ง โอ้ยกระโดดเลย กระโดดเลย ฮะอบเหรอลูก โอ้ยเจ้าเบิ่งสภาพอบข่อยเนี่ยคน โอ้ยเบิ่งกับว่าได้ มีคนมาเล่นอบข่อย เดี๋ยวยายจะเอาไปทิ้งนะคะ อะไรอะไรมามามาเอารีโมทมายายกดให้ รีโมทมายายกดให้โอ้ไปแล้วนั่นมามาขยับออกมาขยับออกมาอ๋อไดโนเสาร์อยู่นี่แต่ว่าขามันอยู่ซัมสูงหางมันอยู่ขอนแก่น <laughs> <laughs> ไดโนเสาร์ตัวเนี้ย
เขามาแต่เสียงของนอกนี่
เออเพิ่นเอาเข้าไปเมื่อนั้นก็พ่อเพิ่น ไอ้บีคอดเอาให้ มานี่เขาก็ถอดขาออก ถอด หางออก อยู่คนละจังหวัดค่ะหัวอยู่สารคามค่ะพี่น้องเจ้าเคยเห็นบ่นี่ ลูกหลาเอาพี่มา ลูกหลาอย่าไปเบิ่งใกล้มันสิตอด เร็วๆถอยออกมา ถอยออกมาถอยออกมา ถอยออกมาเออพี่เพชรเพชรถอยออกมาลูกมา เร็วเร็วเร็ว ไดโนเสาร์สิตอดเร็วเร็วเร็ว เออไดโนเสาร์มามา ฮึบ เดี๋ยว มา เบิ่งใกล้ไรลูกเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆโอ้ย ฮึบ นั่งที่นี่ก็ได้เออ
ไม่
นั่งลงนั่งลง
ว่าน้ำสิ
เออ
โอ้ ไม่ได้เขาเลยเด้อ
ฮะ
เขาได้รับได้นอนเลยสิ
เอามาคือไก่กันแท้ มันคือไก่กับ88แท้
32ข้างล่าง
ออกแล้วบอก
โอ้ยเป็นจะบอก33
นั่นเห็นว่าข่อยบอกแล้วตัว33ก็ซื้อ
ว่าเขาก็ซื้อหมดนั่นแหละ
เออ
เพราะว่า88กับ3เลข3มันอันเดียวกัน
โอ้ยไก่เคียงไห้บ่นอนอ
ไม่จะบอก33 เนาะ
ซื้อตัวหนึงออกตัวหนึงไงยังวะ
กูโถกูหางนี่ล่ะเพราะว่าเลข8กับเลข3มันเดียวกันคนยังว่า
แต่หมูพี่มากก็บอกว่า9933เนาะงวดที่แล้วนะ
จะมาได้ของบนออกโค้งๆนะเก่าๆ เลขเก่ากันเลขกันเก่า
เลขขบวนสิออก88
โอ้ย
สิออกแล้วบ่นั่น น้องเอ้ย ออก88ออกอันนั้นคนก็ได้กินเท่านั้นเนาะ โอ้ยสิบ่ได้กินหนึ่งปลาติเนาะมื้อแลง ว่าสิกินอีหยังเกาะเจ้าฮ้อนอันท่าขอนยางแม่ว่าแซ่บๆแม่ ยาบ่ถือก็กินโลดเนาะ นั่นเออวันยามา
เดี๋ยวขายเข่าอยู่
ขายข้าวก่อน
วัดเลย
โอ้ย
นั่นแหละ
โอ้ยพลอย
เดี๋ยวตัวว่า
พลอย
ว่าเป็นดีเลย
พลอยโอ้ย โอ้ยเฮ็ดหยังลูกล่ะ
ไว้สิ
อืม
จะมีเร็วมาอยากเร็วไว้
น้องไอ้ตัวนึง
น้องวันกีฬา โอ้ แต่จะมา บอก33ให้เด้ สิได้เทเนี่ย เมื่อยน้ำเด้
ขอบคุณโอ้ยขอบ่เห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวไปหาคอมเมนต์ข่อยก่อน หลงรักคนมีเมีย เสียตัวยังต้องมาเสียใจ อ้าวแบตข่อยเหลือ 4% หนึ่งไม่ยี่บี
แต่ว่านี่คือพวกเราสอง
ข่อยว่าท่าน100ข่อยว่าจางหน่อย
ซื้อหวยโตใดกับดอก <laughs> 8866 1 2 3มา โอ้ยแลนกายย่าโอ้ยแลนกาย เอาไหมไหมเปิดพัดลมย่าเปิดพัดลมให้ย่าหน่อยหนึ่งสองสาม โอ้ยใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้จะฮอดพัดลมแล้วเอาหนึ่งสองสามโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง
ขาลงเตียง
สอง จ้า โอ้ย รักกันเนอะรักกันโอ้ยรักกันรักกันเออ รักกันเออรักกันนะลูกนะเออเออรักกันโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาติงแล้วเขาติงแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมานะ โอ้ย
เอาพันเอาทันบ้านหรือของบ้านลูก ถ้าทานน้อยหนึ่งก็สีถ้าทานลูก
เออวันนี้น้องคนกระหาว
แล้วล่ะพี่
อย่ามาถอยายอย่าเฝ้าแบตสิเบิร์ดเดี๋ยวเอาแบตเบิร์ดเลยบอกใครว่าเจ้าไหม เอาแบตเบิร์ดนี่หลี เอาวิ่งวิ่งไปเปิดพัดลมให้ย่าเอาหนึ่งสองสามนี
เอาพี่เบนมานอนเล่ย
เอาไปเอาหนึ่งสองสามไปเปิดพัดลมให้ย่าหน่อยเปิดพัดลมให้ย่าหน่อยลูกเปิดพัดลมให้ย่าหน่อยนะปะ
นิ้วสองนิ้วดิ
อึดอึดอุ้ยวิ่ง
บอกเลขยากกับว่าเพื่อน นอนบนพื้นเหรอพี่น้องเอ้ยพันหนึ่ง
เขาบอกว่า เขาบอกว่า อย่ามัวเมาใน ถ้าเก็บไว้มันจะซื้อขนมได้เยอะ ไม่เอามันไม่เอายาย ยายไม่เอา ไปไปไปเปิดพัดลมให้ย่าหนึ่งสองสามเร็วเร็ว ไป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 เอาเอาหนึ่งสองสามโอ้ น้องเพชรเปิดให้ย่าแล้ว น้องเพชรปิด น้องพี่พลอยปิด <laughs> เย็น
เย็นสบาย
เอาเปิด เอมามาวิ่งต่อวิ่งต่อหนึ่งโอ้ขาเอาขาแม่มึงเอาขา หนึ่งย่าเอาออกมาออกมาออกมาจากพัดลมอย่าไปใกล้ มามามา ออกมา นู่นนู่นนู่นมาหนึ่งสองสาม อุ้ยวิ่งหันเถอะอีหลานี่แม่ป้า หนึ่งสองสามจะเป็นนักวิ่งโรงเรียนนี่เนาะโอ้ยโรงเรียนเสร็จจราจรโอ้ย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  โอ้ยรักกันรักกันรักกันเอาบริษัทไต่บริษัทเทิงมึงมันเอาไฟสีแห้งไรเอากัน ตายแล้วใคร ตายแล้วใครตายแล้ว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  แสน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 เออ เดี๋ยวอีหลาจะไปแง่อีหลาจะไปแง่ทำเสียลูก อีหลาจะไปแง่ เพราะมันเศร้าแล้วไงมันเศร้าไปเนี่ย
แผลเต็มตัวอยู่มัน
เออ
แผลหลอด
เฮียยังอ่ะลูกยังเฮีย ดู